สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปที่3นะครับของการที่เราหายไปประมาณ4เดือนนะ <laughs> สำหรับเกมนี้นะครับแบบนี้ก็คือ Decaying Winter นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ไม่เคยดูคลิปของผมในเพจนะครับคือผมลงเกมนี้ไปทั้งหมดประมาณ3คลิป4คลิปเลยเว้ยคือมันเป็นเกมที่สนุกแล้วก็เล่นเพลินมากๆนะครับการเล่นคร่าวๆเนี่ยผมแบบนี้ก็คือว่าเราไปถึงใช่ไหมมันก็จะมีให้เราเนี่ยฟาร์มนะครับออกไปฟาร์มของข้างนอกเว้ยแล้วก็จะมีศัตรูอยู่มากมายนะครับแล้วถ้าเกิดเราได้พวกอาวุธมาอะไรเงี้ยเราก็กลับเข้ามาตรงฐานของเราเนี่ยเพื่อเตรียมรับ wave ต่อๆไปนะก็คือมันจะมี wave จะมีศัตรูมาให้เราฆ่าให้เรายิงเรื่อยๆนะครับสำหรับ perk ที่ผมจะเอาไปเล่นนะครับก็คือไอ้ perk ที่มันเป็นแมลงอันเนี้ยนะคุณผู้ชมคือมันจะสามารถ summon แมลงออกมาได้นะครับแล้วก็จะทำให้ศัตรูเนี่ย เหมือนอ่อนแรงลงนะครับแบบเจาะเกราะอะไรประมาณนั้นนะส่วน perk อื่นครับผมยังไม่เคยได้เห็นใครเอามาใช้นะครับเพราะว่าผมเล่นไปแค่ 3-4 เกมเองนะ <laughs> เพราะงั้นนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นเป็นตัวแมลงแล้วกันนะสิ่งที่ผมเข้าใจผิดมาตลอดนะครับที่ผมทำคลิปเกมนี้ลงเพจก็คือว่าไอ้ที่มันเป็นสายลักอยู่ตรงเลือดคุณผู้ชมเห็นปะคือมันไม่ใช่อาชีพด้วยแต่มันคือ perk ที่เราเลือกเมื่อกี้นะครับอันนี้รู้สึกว่ามันจะเป็น perk อะไรก็ไม่รู้นะครับเป็นหมวกคาวบอย นี่แมลงนี่ summon แมลงออกมาได้นะครับตัวนี้เลย ผมก็จะเป็นแบบนี้นะ ตอนนี้นะผมย้ายห้องมาที่ห้องใหม่มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับมันต้องอย่างนี้มันต้องแบบพร้อมหน้าพร้อมตากันเล่นแบบนี้ดิห้องเมื่อกี้คือเขาแบบเดินหยุดหยุดเดินเดินหยุดหยุดนะครับแรงมึนๆอื่นๆยังไงไม่รู้นะ <laughs> นี่มาแล้วครับตัวเราโอเคตกลงมันใช้ skill ยังไงวะชิบหายคือเลือกมาแต่ก็ใช้ไม่เป็นเนี่ยนะ อ๋อตัว S แล้วไงต่อ โอ้ มันเท่เกินไปแล้วโอเคเรารีบไปฟาร์มดีกว่าคุณผู้ชมเราอย่าเพิ่งมาชื่นชมแมลงของเรา <laughs> ผมไม่รู้ด้วยนะครับว่าป้อมปืนตรงนี้มันใช้ไง หรือว่าต้องเลือก perk ที่ใช้ได้มาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ โอเคระวังกับดักด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับกับดักคือผมเคยเหยียบกับดักที่มันเป็นเหมือนระเบิดมั้งคือเหยียบทีนึงก็คือแตกนะครับหมายถึงขาเนี่ยแตก <laughs> ขาคือแบบแตกเดินกระเพกเลยนะเกมนี้เขาใส่ใจรายละเอียดเรื่องของการเจ็บปวดมากๆครับคุณผู้ชม เพื่อนเราขอของบ้าง เอ้ยได้ระเบิดมาปะเมื่อกี้ อันนี้อะไรวะอันนี้น่าเป็นรั้วนะครับ คือบูปินเนี่ยผมไม่รู้ว่าต้องไปทำอะไรนะเพราะงั้นเดี๋ยวคือผมจะเปิดใส่ตู้ย่อยรัวๆ <laughs> เฮ้ย เจออาวุธแล้วสวยงามแต่สิ่งที่เราอยากได้ที่สุดนะครับแล้วก็สำคัญที่สุดเลยของเกมนี้ก็คือปืนนะคุณผู้ชมแต่ว่าแป๊บนึงนะเราต้องไปเอายารักษาโรคนี้ก่อน คือข้างล่างเนี่ยมันจะมีพวกที่มันถือปืนอยู่เต็มเลยเห็นปะไอ้พวกนั้นนะมันคือพวกศัตรูไงล่ะ อะไรวะเนี่ย อ๋อลวดหนามเนี่ยครับเราได้ลวดหนามมาแล้วเพราะงั้นเดี๋ยวเอากลับบ้านเอากลับบ้านไม่กลับบ้านเอากลับฐาน ตอนนี้นะเขาเตือนให้เราเข้าแอเรียแล้วโอเคเพราะงั้นคือเราจะเอาลวดหนาม พันตรงนี้อ่ะ ถูกไหมวะ กูใช้ถูกไหมเนี่ย <laughs> ไม่รู้ถูกหรือเปล่าโอเคแต่ตรงนี้นะครับมียารักษาโรคของเพื่อนอยู่ มาแล้ว wave is coming อุ้ย หมอนี่มันแยกร่างได้ด้วยเหรอ อุ้ยโคตรเท่คาร์ดอะไรวะเอาตัวแมลงกูไปปะล่ะ ทำให้ศัตรูอ่อนแรงครับ เรียบร้อยเอ้ยมันเดินช้าด้วยนะมันเดินช้าด้วยแสดงว่าอ่อนแรงในที่นี้คืออุ้ยจิ้มเพื่อนทำไมก่อนมานี่มานี่เฮ้ยอันนี้ก็เพื่อน <laughs> ไม่ใส่ชุดดำเหมือนพวกนั้นเลยขอโทษเพื่อน wave จบแล้วเหรอ โอเคดีนะที่มันจิ้มเพื่อนไม่ได้บ้า อุ้ย อุ้ยอุ้ยไม่ อ๋ออย่าปล่อยมาทำผมโอ้เกือบตายชิบหาย ตรงนี้มีคนใจดีนะครับทิ้งสกาไว้ให้ว่ะ โอเคพร้อมกับกระสุน7 นัดกระสุนอย่างเยอะ ก็ <laughs> ยังดีโอเคอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นไฟบอมครับสวย คือมันไม่มีกระสุนแบบให้ drop เยอะๆอะเกมเนี้ย คือเราต้องไปหาเก็บเรื่อยๆนะครับอันนี้คือลูกซองไม่เอา เพราะงั้นเราเก็บสกาไว้ในตัวก่อนเราก็ใช้เสียมไว้ก่อนนะ ใช้ <laughs> เสียมโง่ๆไว้ก่อน อุ้ยอุ้ยไม่ โอ้โหเลือดเหลือ11ชิบหายตอนนี้คือตัวผมป่วยเว้ย ไม่นะ ยา ขอยาก็ยังดี ใจเย็นใจเย็น เรามียาอะไรอยู่ในตัววะ โอ้โหมีแต่ระเบิดไฟ พวกตู้นะครับที่มันถูกเปิดแบบนี้นะทุกครั้งที่รี wave ใหม่มันก็จะปิดให้เรานะครับก็คือมันจะเอาของมาเติมให้แหละ โอเคแต่ตอนนี้คือเราออกไปข้างนอกไม่ได้แล้ว Wave is coming นะครับพร้อมกับพายุหิมะคือพายุหิมะแม่งแรงมากตอนที่ผมลงคลิปในเพจนะครับคือโดนพายุหิมะตายรัวๆเลยที่มาเล่นแรกๆนะถามว่าทุกวันนี้คือไม่ตายแล้วเหรอก็ เรามาดูเพื่อนๆเล่นกันดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ <laughs> ตัวผมมันโคตรกากเลยฟาร์มไม่เคยทันเขานะครับเวลา wave รีคือต้องรีบวิ่งไปฟาร์มเว้ยไม่งั้นคือจะฟาร์มของไม่ทันคนอื่นนะครับโอเคเกิดแล้วเรียบร้อย ตู้ตรงนี้ ตัวนี้อาวุธเราเก็บมา ระเบิดไฟมา สกามา โอเคเผื่อได้กระสุนเผื่อได้กระสุน ตู้อ๋อตู้ตรงนี้ไม่รีก็ต่อเมื่อน่าจะเป็นตู้ตรงโซนข้างบนมั้งคุณผู้ชมแล้วผมจำไม่ผิดนะครับคือผมไม่ได้มั่วนะเว้ย <laughs> ตอนนี้คุณผู้ชมกำลังคิดว่าเอ๊ะไอ้หมอนี่มั่ววะ นี่ไอ้ระเบิดอันนี้ โอเคนี่ไงนี่ไงนี่ไงตู้เห็นปะ จึ๊บเปิด อะไรวะเนี่ยอุ้ยได้มีดว่ะ แป๊บนึงทิ้งอันนี้ก่อน นี่ไม่รู้ว่ามีดกับเสียมมันเนี่ยมันจะแรงกว่ากันวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูโดนลูกซองนี่เอาแมลงมากินแล้วอย่า มัน ก็มาดิวะโอ้ยลูกซองแรงชิบหายเลือดกูเหลือแบบอย่างน้อย ดูทรงแล้วผมน่าจะแย่อยู่ว่ะคุณผู้ชมคือเราไม่เจอเลือดเลยเว้ย เดี๋ยวผมจะปีน เมื่อกี้นะครับอยู่ดีเกมมันก็หลุดนะครับ disconnect ไปเฉยๆอย่างนั้นเลยนะเพราะงั้นนะครับเราจะมาใช้ perk อันใหม่ดีกว่านะครับ ซึ่งจะเป็นนี่ดีกว่าเมื่อกี้ <laughs> เห็นมีคนใช้คือแม่งเอาปืนแบบอย่างใหญ่ขึ้นมายิงได้ มาแล้วเวลามานะครับทุกคนก็ต่างที่จะรีบวิ่งไปเพื่อฟาร์มของตัวนี้กันทั้งนั้นนะ ใครเร็วใครได้ไงตรงเนี้ยโอเคเพื่อนอย่าไปแย่งเราขอร้องเถอะจริงๆเอ้ยตัวนี้ ตู้แล้วเนี่ย ได้ระเบิดมานะครับอันนี้มันน่าจะเป็นระเบิดมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตู้ยาครับคุณผู้ชม คือกูเปิดมาไม่เคยเจออะไรที่มันดีๆเลย ตัวนี้ก็ไปไม่ได้มีแหนมมีแหนม <laughs> ลิ้นมีแหนมนะครับคุณผู้ชมตัว F 15% อ๋อมันยังใช้ไม่ได้เหรอชาร์จอยู่นะครับ skill แม่งชาร์จช้ามากโอเคแล้วคือเราไปไหนไม่ได้เลยเว้ยเพราะว่ามันมีแต่พวก ศัตรูเต็มไปหมดจึ๊บโอเค เดี๋ยวโดนลุมทุบตายนะครับ อุ้ยกูว่าแล้วไม่ ผมแค่มาหาปืน หวังว่าข้างบนนี้มันจะมีนะแต่เกิดพายุมาเนี่ยพายุหิมะมาตอนที่เรากำลังหาอยู่คือเรียบร้อย เรียบร้อยแน่ๆโอ้โหโดนเปิดไปหมดแล้วอ่ะเพื่อนอย่าไปแย่งเราเปิดเลยขอร้องโอ้โหมึงแย่งกูเก็บทุกอย่างเลยล่ะ อุ้ย อ๋อ กูโดนอะไรวะเนี่ย ไม่นะ เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าไอ้ก้อนนี่มันคือระเบิดนะผมพูดผิดนะคุณผู้ชมปั๊บ <laughs> ไม่ได้พูดผิดเข้าใจผิดอุ้ย มันคือระเบิด แป๊บนึงใจเย็น ติดต้นไม้ชิบหายละชิบหายละชิบอย่าอ๋อชิตเรื่องเหลือ23แล้ววิ่งไม่ได้ด้วยเพราะเจ็บ ไม่14 14เท่านั้นเลือด skill ผมกำลังจะโหลดเสร็จผมไม่อยากตายผมอยากลองใช้ปืนโอ้โห storm มาแล้วชิบหาย ไม่นะไม่นะ โอเคโอเคกำลังไปเพื่อนกำลังไปใจเย็นนะเพื่อนบอกให้เข้าไปครับคือพายุหิมะมาเหลือ13ผมวิ่งไม่ได้ โอเคเพื่อนทิ้งยาไว้ให้น่ารักจัดๆแล้วก็มีปืนด้วยครับแต่ว่า <laughs> ปืนแม่งไม่มีลูกเหมือนเดิม โอเคแป๊บนึงขอพันยาก่อน อันนี้รู้สึกว่าพันทีเดียวเต็มปะโอ้ได้40โอเคแล้วก็ได้ยาแก้ป่วยมาครับสวยสวยคือตอนนี้ผมคนเดียวเนี่ยที่ยังใช้ skill ไม่ได้เว้ย
5 minutes later.
กล่องยาอยู่นั่น กล่องยาอยู่แค่เอื้อมขอร้องอย่าแย่งอย่าแย่งแล้วขอให้ได้แบบยาเพิ่มเลือดนะ <laughs> เลือดกูเลือดนึงโอ้โหไม่มียาชิบหาย กล่องนี้กล่องก็จะมี โอ้โหกล่องนี้ก็ไม่มีเหรอ มานี่ มานี่ดีมานี่ดีโอ้โหปืนแม่ง ปืนชาร์จอยู่ ชาร์จอยู่ชาร์จอยู่ เฮ้ยมันเก็บเข้าไปได้ด้วยว่ะ อุ้ยโคตรดีเลยตัวเนี้ยสายเนี้ย มันเหมาะสำหรับคนที่หาปืนไม่เจอแบบผมเนี่ย <laughs> โอเค แค่นี้นะครับเราก็สามารถไปบุกฐานของมันได้อย่างชิวๆแล้วคุณผู้ชมครับจะชิวไหมนะสำหรับเลือดกูที่มันเหลือหนึ่งเนี่ยไอ้บ้า มันไปไหนกันหมดวะคืออย่างห้าวเลยนะเว้ยเลือดเหลือหนึ่งคือมาขากระเพกหายาตามบ้านเขาเนี่ย แต่ถ้าเกิดไม่หามันก็ไม่มีนะครับ โอ้โหแล้วคือแต่ละตู้ไม่มียาคิดดู มันก็มาดิวะมันก็มาดิวะอุ้ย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 เอาปืนออกมาเอาปืนออกมาดิ โอเคสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเกมหน้านะครับก็จะเป็น ปืนอะไรวะเนี่ย ก็จะเป็น คลิปอะไรเกมอะไรนะครับผมโอเค wave ending แล้วนะครับสำหรับ wave นี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนมากนะครับที่ติดตามและรับชมนะบ๊ายบายครับ